สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์ต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ อาจารย์ขอแจ้งข้อมูลสองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ใครยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ หรือยังไม่แน่ใจว่าตัวเราอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ เราใช้วันกับเดือนนะครับ เพื่อเช็คราศีนะครับ ว่าเราอยู่ราศีไหนนะครับ ก็ให้ทำการแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็ที่ด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ให้รีบแจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าอาจารย์จะเช็คลัคนาราศีไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้แจ้งเลยว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่งชื่อ สองวันเดือนปีเกิด สามเวลาเกิด สี่จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วอาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาให้นะครับ และแจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำข้อมูลนะครับลัคนาราศีนะครับ ที่ถูกต้องนะครับสำหรับตัวท่านเองนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ หรือจะเป็นช่องทางใดก็แล้วแต่ตามสะดวกเลย ในส่วนข้อที่หนึ่งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อสองใครที่สนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือถ้าสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็ที่ด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วจะมีขั้นตอนแจ้งไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็จะจองคิวดูดวงกับทางอาจารย์ได้นะครับ ในส่วนของข้อที่สองนี่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกินห้าสิบนาทีนะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ประจำเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวศุกร์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานดาวที่เรือนภพกัมมะก็คือดาวจันทร์นะครับ แต่คราวนี้ถ้าจะดูดาวจันทร์ก็ต้องไปลงดีเทลนะครับ ในพื้นชะตาอย่างละเอียดนะครับ แต่ถ้ามองว่าในมุมนี้การงานเนี่ยประจำเดือนตุลาคมเนี่ยมีมุมที่ดีไหมอาจารย์ก็มองว่าถือว่าเป็นมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆในส่วนของไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะก็ดีนะครับ ดาวราหูนะครับ ก็ออกจากจุดเสื่อมมาแล้วนะครับ เข้าสู่เรือนภพปัตตนินะครับ ตั้งแต่ช่วง สามสิบ มีนาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็อยู่ไปยาวๆจนถึง สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโปรเจกต์โครงการงานในช่วงเวลานี้ก็ถือว่ามีมุมที่ดีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็คือดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยโคจรมาเป็นเกษตรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมนี้เองเนี่ยหรือแม้แต่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะด้วยเช่นเดียวกันสาชะอรินะครับนะช่วงเวลานี้ก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ ที่เขาเรียกว่าปัญหาอุปสรรคก็จะเข้ามาถาโถมเข้ามาพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีตุลเองก็ต้องระมัดระวังนะครับใช้สติให้มากคิดให้รอบคอบนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องพึงระวังไว้นะครับเพราะว่ามันก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะดีมากหรือว่าเสียมากเสียน้อยอย่างไรก็อย่างที่อาจารย์ได้ว่าไปแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนตุลาคมนะครับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพมรณะนะครับคือจริงๆตั้งแต่เก้าสิงหาคมมาจนถึงสองตุลาคมนะครับก็ถือว่าช่วงเวลานั้นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่การเงินไม่ค่อยดีไม่ค่อยราบรื่นอาจจะถึงกับมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะครับบริหารจัดการให้ดีอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับว่า อย่างน้อยใครที่มาฟังคลิปนี้นะครับคุณยังมีเวลาเตรียมตัวอย่างน้อยนะครับ ห้าถึงหก เดือนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเป็นกังวลเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าข้างหน้ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนี้คุณก็เตรียมความพร้อมเตรียม backup เรื่องการเงินเตรียมทำรายรับรายจ่ายให้ดีๆแล้วก็ทำให้ชัดเจนนะครับปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงนะครับ แล้วหลังจากวันที่สามตุลาคมไปแล้วนะครับจนถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะครับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับกดุมภะสุภะเพราะฉะนั้นการเงินที่เคยติดขัดขัดที่เคยมีปัญหาก็จะค่อยๆราบรื่นค่อยๆดีขึ้นนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนด้วยนะครับและถ้าพูดถึงคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิเนี่ยก็คือดาวอังคารเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะนะครับในช่วงนะครับตั้งแต่เก้าสิงหาคมจนถึงสองตุลาคมนะครับปัตตนิมรณะก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับในการที่จะต้องระมัดระวังนะครับไม่อยากให้เกิดปัญหาไม่อยากให้มีปัญหานะครับกับในส่วนของคู่รัก ก็ดีนะครับหรือความรักนะช่วงเวลานี้มันมีมุมมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับเราก็ต้องระมัดระวังก็ต้องเตรียมนะครับจิตใจเราให้เข้มแข็งนะครับและหลังจากวันที่สามตุลาคมไปแล้วจนถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าจะเริ่มคุยเริ่มอะไรนะช่วงเวลานี้นะครับก็ให้รอหลังจากสามตุลาคมไปแล้วนะครับจนถึงสิบห้าพฤศจิกายนก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับดาวพฤหัสบดีก็โคจรนะครับอยู่ในเรือนภพอริเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ขอให้คิดพิจารณาให้ดีนะครับ มันมีมุมที่จะมีเกณฑ์มีปัญหามีเกณฑ์ที่จะทำอะไรมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ดั่งใจเราเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับในส่วนของเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับตั้งแต่ ช่วงนะครับจริงๆแล้วต้องควรระวังตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะครับก็คือช่วง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับมาจนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในมุมนี้ให้ดีนะครับมันอาจจะมีเกณฑ์นะครับที่เราอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายนะครับเพราะว่าในมุมนี้เองเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยก็โคจรมาอยู่ในเขาเรียกว่าจุดที่ตำแหน่งเสื่อมนะครับเป็นนิดเพราะฉะนั้นในแล้วก็อยู่ในเรือนนะครับภพวินาศด้วยมันอาจจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเกี่ยวกับตัวเราเองเกี่ยวอะไรหรืออาจจะเป็นอะไรเล็กน้อยที่เราอาจจะต้องเช็คพิจารณาให้ดีหรือเราอาจจะคิดอุปโลกไปเองก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตานะครับเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ควรระมัดระวังนะครับในช่วงเวลานี้จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะครับและหลังจาก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไปแล้วจนถึง สิ้นเดือนก็ถือว่าก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลหรือว่ามีปัญหาอะไรรุนแรงมากมายนะครับแต่อย่างไรก็แต่ประมาทไม่ได้นะครับเพราะวันที่จะบันทึกรายการอย่างที่อาจารย์ได้ว่าไปแล้วนะครับก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในส่วนของเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูแลตัวเราเองให้ดีคนรอบข้างก็จะปลอดภัยนะครับคนที่รอเราอยู่ที่บ้านก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดว่าเดี๋ยวกรกฎานี้ก็จะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะครับก็รอให้ถึงตอนนั้นก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ยังไงตอนนี้ประมาทไม่ได้นะครับอย่าไปคิดว่าเฮ้ยโรคนี้มาเราต้องติดยังไงก็ต้องติดทุกคนมันไม่จำเป็นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับถ้าเราระวังตัวเราเองดีๆนะครับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปติดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงเวลาดังกล่าวที่อาจารย์ได้แจ้งไปแล้วนะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในปีนี้เองเนี่ยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยอาจารย์จะทำการพยากรณ์นะครับให้จบจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอย่างช้าไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้เพราะอาจารย์มีหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ตั้งใจจะทำนะครับที่จะเริ่มทำในปีนี้ก็คือ ในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับใครที่สนใจนะครับในส่วนของโหราศาสตร์ไทยนะครับย้ำนะครับสนใจเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยจริงๆนะครับก็ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับอาจารย์ตั้งใจจะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับความรู้โหราศาสตร์ไทยนะครับรวมถึงแชร์ความรู้ประสบการณ์นะครับรวมถึงนะครับการพยากรณ์นะครับโหราศาสตร์ไทยนะครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับสองร้อยห้าสิบเอ็ดคลิปนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ฝากติดตามนะครับและถ้าคิดว่าคลิปการพยากรณ์แบบภาพรวมนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็อาจจะแชร์นะครับฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอาจารย์ขอสรุปนะครับสั้นๆนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนะครับการงานถือว่า มีมุมนะครับมีเกณฑ์ที่ดี อยู่นะครับแต่ต้องระมัดระวังนะครับจะทำอะไรจะคิดถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คิดพิจารณาให้รอบคอบนะครับ ในส่วนของเรื่องการเงินนะครับมีเกณฑ์มีปัญหาจนถึงแค่ช่วงวันที่สองตุลาคมนะครับและหลังจากนั้นไปก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ในส่วนของเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ ก็ถือว่าหลังจาก สาม ตุลาคมไปแล้วนะครับ จนถึง สิบห้า พฤศจิกายนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในส่วนของเรื่องนะครับสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องให้ระมัดระวังนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาจนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ ก็ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุบัติเหตุนะช่วงเวลานี้ก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนนะครับ และขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ใจปรารถนานะครับ ที่สำคัญนะครับ คิดให้ดีก่อนตัดสินใจจะทำอะไรนะครับ วันนี้เราคิดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ